ถ้าตอนนี้คุณกำลังหมดพลัง หมดความหวัง ทำเยอะแต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ คุณต้องการความหวัง ศรัทธาในการไปต่อ ตอนนี้โอป้ารู้ว่าคุณกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างที่จะเคลื่อนไปข้างหน้า แต่มันยังไม่เห็นผลลัพธ์ มันก็ทำให้เราเหนื่อยใจจริงไหมครับ แต่ขอบอกเลยว่าอย่าสิ้นหวัง แม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นแสงแห่งทางออกก็ตาม แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า ต่อไปคุณจะไม่เจอทางออกซะหน่อยจริงไหมครับ แค่ยังยืนหยัดต่อไป ยังคงก้าวหน้าต่อไป วันนั้นจะเป็นของคุณแน่นอน อย่าถอดใจจนกว่าคุณจะได้มัน ในวันที่คุณเนี่ยอาจจะไม่มีเงินติดบัญชี วันที่กระเป๋าเงินเนี่ยเหลือเป็นแค่เงินเหรียญแบงค์20 วันที่คุณจะต้องตื่นเช้าไปทำอะไรบางอย่าง ทำงานหนักมากกว่าคนอื่น เช่น หลายคนเนี่ยทำงานประจำแล้วก็ขายของออนไลน์ไปด้วย เหนื่อยเหลือเกิน แต่เชื่อนะครับว่าวันที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะคุ้มค่ามากๆที่คุณเดินทางมาถึง เขาถึงบอกว่าความสำเร็จเนี่ยมันสวยงามแล้วก็หอมหวานครับ คุณจะรู้ว่าความสำเร็จเนี่ยมันสวยงามแค่ไหน คุณจะต้องเดินมาเอาเอง แม้ว่าเราเนี่ยจะพยายามดูรูปนะ ดูวิดีโอหรือฟังจากใคร ก็ไม่รู้สึกหรอกครับ เท่ากับว่าเราไปเอามันเอง แล้วก็ความสำเร็จแต่ละคนเนี่ยขนาดไม่เท่ากันด้วยครับ จงเลือกให้ดี และเลือกทางที่สูงกว่าใจ คิดดี ทำดี เดินไปด้วยความปรารถนาที่ดี จะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ แค่คุณบอกกับตัวเองทุกเรื่องว่า I can ฉันสามารถทำได้ทุกเรื่องนั่นแหละ กับทุกอย่างที่คุณปรารถนามันตอนนี้ จักรวาลจะรับใช้คนที่กล้าจริงใจ และซื่อสัตย์กับความรู้สึก การกระทำที่ตัวเองปรารถนาจริงๆ จงก้าวต่อไปเสมอ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไร ในการที่จะเปลี่ยนชีวิต สิ่งแรกก็คือ กลับไปดูแลครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ซะก่อน ทำให้ดีที่สุด พลังแห่งความรักของพ่อ แม่จะทำให้คุณเห็นทางออก บางครั้งเนี่ยการกลับไปดูแลครอบครัวอาจจะไม่เกี่ยวกับแค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่คุณอยู่ตรงนั้นเพื่อพวกเขาหรือเปล่า ถ้าคุณอยากปกป้องใครสักคน ครอบครัว เพื่อน คนรัก จงทำทุกอย่างให้ชัดเจน แม้กระทั่งการกระทำ ทางออกและภาพอนาคตของคุณที่คุณปรารถนาจะเข้ามา เมื่อคุณวางใจและเอาใจไปแต่ที่สิ่งที่มันละเอียด เช่น พลังแห่งความรัก พลังแห่งความใส่ใจ พลังแห่งการกระทำ ทุกอย่างมันแค่อยู่ตรงหน้าคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะมีสภาวะที่ไม่พร้อม ก็คืออารมณ์ จำไว้เลยว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชาญฉลาด ไม่สามารถประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ ทุกคนเข้าใจผิด ไม่ว่าคุณจะเกิดมาระดับใด ก่อนเกิดเราเลือกระดับการเกิดไม่ได้ แต่ว่าหลังการเกิดเนี่ยเราเลือกระดับการเกิดของเราได้ เพราะฉะนั้นอย่าหมดพลัง อย่าหมดความหวัง ศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถเอาใจตัวเอง เอาร่างกายตัวเอง ก้าวต่อไปได้ เวลาที่เราเนี่ยมีช่วงสภาวะอารมณ์ที่ไม่สมดุล หมดพลัง มันมักจะทำให้ความชาญฉลาดทางปัญญา และสติของคุณ และความเก่งของคุณมันลดลงเสมอ โทนี่ โรบินได้เคยบอกไว้ว่า ไม่มีใครที่ไม่มีทรัพยากร ไม่มีใครที่ไม่เก่งหรือโชคร้าย มีเพียงแค่คนที่ไม่มีสภาวะที่พร้อมแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ ปรับอารมณ์ ปรับสติของตัวเอง ถามตัวเองว่าฉันทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ และสำหรับคนที่กำลังทำเยอะ แต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ไม่เป็นไรครับ คุณก็แค่เปลี่ยนวิธีใหม่ คนส่วนมากเนี่ย เวลาทำบางอย่างแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ ก็ยังทำวิธีเดิมต่อไป คำตอบคืออะไรครับ ก็ไม่ได้ผลลัพธ์จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเกิดว่าหลายคนติดปัญหาว่าทำเยอะแต่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ก็แค่เปลี่ยนวิธีการใหม่ แต่เป้าหมายคุณจะต้องไม่เปลี่ยน เช่น คุณอยากจะพิชิตเงิน1ล้านบาทนะ ก็ยังเป็น1ล้านบาท ไม่ใช่ว่าลดขนาดของเงินลงมา แต่แค่เปลี่ยนวิธีการนะ fix ที่เป้าหมายแต่ว่า flexible ที่วิธีการ เปลี่ยนวิธีการใหม่ โดยการที่ feedback จากวิธีการเดิมก่อนว่าเอ๊ะวิธีการเดิมเนี่ยที่เราทำมันคืออะไร และทำไมเนี่ยมันจึงไม่ได้ผลลัพธ์ แล้วมีอะไรที่เราเรียนรู้และปรับปรุงเพิ่มเติมได้ แล้วค่อยสร้างสิ่งใหม่นะ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากทำวิธีเดิมๆไปเรื่อยๆ จะกี่เดือนกี่ปีมันก็เหมือนเดิมครับ คือไม่ได้ผลลัพธ์ พัฒนา feedback แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ ตรงนี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะคนส่วนมากไม่ค่อยอยากจะ feedback คือไม่อยากจะยอมรับว่าฉันเนี่ยทำจุดเนี้ยมันไม่ได้ผลลัพธ์ ก็ยังดันทุลังทำวิธีเดิม เพราะฉะนั้นคนส่วนมากจึงมักจะย่ำอยู่กับที่ เพราะว่าไม่ feedback ครับ สรุปให้อีกครั้งนะครับ ในขั้นตอนที่คุณจะเข้าใจง่าย ให้เช็คตัวเองดูก่อนว่า วิธีการที่เราทำตอนนี้เราใช้เวลามากี่เดือนกี่ปีที่ทำแล้วเนี่ยมันยังไม่เห็นผลลัพธ์ และเราเนี่ยจะ feedback อะไรกับตัวเองได้บ้าง ถ้าเราไม่สามารถมองเห็นตัวเอง ก็ลองถามคนที่เขามีผลลัพธ์ มีประสบการณ์ที่ดีแล้วเนี่ย ให้เขาเนี่ยช่วยแนะนำคุณได้นะครับ เช่น โอเค เราทำวิธี A มันได้ผล B แน่นอนคนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองเห็นคุณนะครับ เช่น หลายคนอาจจะมีโค้ชใช่ไหมครับ มี mentor ก็ถามพวกเขาครับ เขาก็จะบอกคุณว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนอะไร คุณต้องเพิ่มเติมอะไร หรือคุณยังขาดอะไรอยู่ เมื่อคุณได้รู้แล้วว่าคุณกำลังขาดอะไร คุณแค่เปิดใจครับ เอาตัวเองไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ฝึกทักษะใหม่ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากขาดในขั้นตอนของ feedback นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้เคล็ดลับนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา โดยการที่คุณ feedback มาก่อน ส่วนการหมดพลังหมดความหวังเนี่ย มันอาจจะมาจากหลายประการ เช่น เป้าหมายเล็กไป เป้าหมายไม่ชัดเจน หรือว่ามีสิ่งรบกวน เช่น ครอบครัวไม่เห็นด้วยนะ เพื่อนๆไม่เห็นด้วย หรือว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เงินครับ ทำบางอย่างแล้วไม่ได้เงินเลย ทำบางอย่างแล้วไม่มีการเติบโตเลย อันนี้ก็สามารถทำให้เราหมดพลัง หมดความหวังได้ ลองเช็คดูนะครับ และเขียนออกมาเป็นข้อว่าสาเหตุอะไรเนี่ยที่ทำให้เราหมดพลังและหมดความหวังนะ เช่นข้อ 1 ครอบครัวฉันไม่เห็นด้วย ข้อ 2 ฉันยังไม่มีผลลัพธ์ ข้อ 3 ฉันไลฟ์สดไม่มีคนดู ข้อ 4 โอเค ฉันทำแล้วแบบไม่มีอะไรขยับขึ้นเลยนะ ฉันทำมาหลายเดือนแล้วเนี่ย จากนั้นนะครับให้คุณเขียนเพิ่มเติมด้วยปากกาคนละสีครับว่าสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุข มีพลัง มีความหวังมันคืออะไร จากนั้นนะครับลองเขียนเพิ่มเติมจากหัวข้อที่คุณเขียนว่ากิจกรรมหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงดีเทลแล้วก็เริ่มมันได้ก่อน เช่นคุณบอกว่าคุณไปอยู่ในที่ที่มีธรรมชาติสวยๆเนี่ยแล้วมีพลัง คุณอาจจะไปคาเฟ่ทุ่งนา อาจจะไปคาเฟ่ที่มีดอกไม้ หรือว่าอาจจะเดินไปชมดอกไม้ในสวนบ้านของคุณ อะไรครับที่ทำให้คุณมีพลังนะบางคนเนี่ยฟังเพลงต่อสู้ก็มีพลังอ่ะบางคนก็ออกกำลังกายมีพลัง บางคนเห็นครอบครัวอยู่ดีกินดีมีพลัง มันคืออะไรครับ คุณอาจจะเพิ่มการฝึกให้สมองเนี่ยรู้สึกว่ามีพลังและมีความหวังได้นะครับ โดยการค่อยๆเก็บความรู้สึกสำเร็จทุกๆวัน ความรู้สึกสำเร็จบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันทำเยอะยังไม่มีผลลัพธ์จะมีความรู้สึกสำเร็จได้อย่างไร เอาเรื่องอื่นก็ได้ครับ สมองเราเนี่ยไม่เข้าใจว่าอะไรคือความจริง หรือว่ากำลังหลอกอยู่ เช่น คุณอาจจะคิดแค่ว่าโอ้ฉันต้องไลฟ์สดมีคนดูถึงจะมีพลังแล้วก็มีผลลัพธ์เปล่าครับ ถ้าวันนี้คุณตื่นเช้าขึ้นมามีลมหายใจ ก็เป็นความรู้สึกสำเร็จแล้ว เพราะมีหลายคนครับไม่ได้ตื่นมามีลมหายใจในตอนเช้า และบางครั้งเนี่ยคุณเดินทางไปทำงานปลอดภัย คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณสำเร็จได้นะครับ เพราะว่าบางคนเห็นไหมออกไปข้างนอกเกิดอุบัติเหตุ รถชนรถเฉี่ยวเป็นต้น และบางครั้งเนี่ยคุณต้องรู้สึกว่าคุณสำเร็จเพราะว่าคุณมีงานทำซึ่งปัจจุบันหลายคนตกงานจริงไหมครับ บางคนบอกว่างานฉันมันเงินเดือนน้อย แต่ถ้าวันนี้ถามใหม่คุณตกงานแล้วครับ คุณจะรู้สึกอย่างไร คนไม่มีงานทำเนี่ยเขาอยากจะได้งานทำนะครับ กับคนที่เขามีงานทำเนี่ยแต่รู้สึกว่าโอ้เงินเดือนฉันน้อยต่ำต้อย ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น พัฒนา potential หรือศักยภาพของคุณสิครับ แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ สร้างความรู้สึกสำเร็จ ขอบคุณให้มากที่สุด รู้สึกว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีคุณค่า มันมีความหมาย เริ่มขอบคุณตั้งแต่วันนี้นะครับ เช่น ฉันขอบคุณจริงๆที่ฉันมีลมหายใจ ฉันขอบคุณที่ฉันยังมีงานทำอยู่ ขอบคุณ ขอบคุณ เมื่อคุณสะสมอารมณ์ความรู้สึกสำเร็จบ่อยๆ สมองจะเริ่มเข้าใจว่าคุณเนี่ยต้องการความสำเร็จ และคุณเป็นคนที่สำเร็จ เพราะว่าสมองเนี่ยมันเหมือนกล้ามเนื้อครับ มันจำเป็นต้องฝึกบ่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกสมองแยกไม่ออกว่ามันคือเรื่องอะไร จิตใต้สำนึกไม่มีหน้าที่แยกแยะข้อเสนอแนะที่เราป้อนเข้าไป เราเพียงสร้างอารมณ์นี้ขึ้นมานะครับ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องไปโฟกัสว่าฉันยังไม่ได้เงิน ฉันไม่มีคนดูไลฟ์สดเลย ฉันทำคลิปไม่มีคนดู ฉันขายของไม่มีคนซื้อ เชื่อเถอะครับว่าความจริงเนี่ยความรู้สึกสำเร็จของคุณแทบไม่มีตั้งแต่คุณตื่นนอน ลองแก้จุดนี้ลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยโอป้ามาแบ่งปันวิธีอื่นอีก และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับจาก NLP Mindset Motivation Podcast สวัสดีครับ